สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI ได้นำเคล็ดลับความเชื่อ 4 วิธีแบบโบราณ ตามหาแมวหาย นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินข่าวการหายตัวไปของน้องเหมียวอยู่บ่อยๆนะคะ แน่นอนว่าสำหรับท่านที่รักแมวหรือทาสแมวทั้งหลายนั้น หากแมวคู่บุญหรือแมวภายในบ้านของคุณหายตัวไป ก็ต้องไม่เป็นอันกินอันนอน หายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ เพราะน้องนั้นก็เปรียบเสมือนกับลูกรัก ยอดดวงใจของหลายๆท่านก็ไม่ปาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายหรือบอกใครได้ นอกจากท่านที่รักสัตว์เหมือนกัน จากเหตุการณ์น้องแมวชื่อมณีทำหมันแล้วน้องได้หลุดออกจากบ้าน ลักษณะน้องเป็นขนสั้นลายสลิดสีเทา ลักษณะน้องไม่มีปลอกคอ อ้วนพุงยุ้ย หูพับ ตาร้ายๆหยิ่งๆ ขู่เก่งพร้อมตบ แต่ไม่กัด ได้หายตัวออกจากบ้าน และเจ้าของน้องมณีก็ได้ออกประกาศตามหา พร้อมทั้งมีของรางวัลให้สำหรับผู้ที่พบเห็น ล่าสุดพี่ยามใจดีได้เจอน้องมณีและได้รับรางวัลใหญ่ ส่วนเจ้าของนั้นเมื่อได้เจอน้องมณีแล้วก็ตื่นเต้นดีใจทำอะไรไม่ถูก เรียกได้ว่าดีใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ในสมัยก่อนนั้นนะคะ คนไทยเราก็ได้มีความเชื่อในการตามหาน้องหมาน้องแมว เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนั้นต้องทดลองทำดู เพราะมีทางผู้ที่ทำแล้วได้ผลและไม่ได้ผล แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลล้วนๆนะคะ และต้องใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ ดังนั้นหากบ้านท่านหรือคนรู้จักทำน้องแมวหาย ลองทำ4วิธีนี้ดูค่ะ 1. วานให้แมวช่วยตามหา วิธีนี้นะคะ ให้ท่านเดินไปคุยกับแมวจร หรือแมวตัวอื่นๆในละแวกบ้านของท่านค่ะ และคุยกับเจ้าเหมียวตัวนั้น เหมือนกับคุยกับเพื่อนบ้าน โดยบอกลักษณะของแมวที่หายไปให้ชัดเจน พร้อมกับบอกว่า ถ้าเจอแมวตัวนี้ช่วยบอกให้กลับบ้านด้วยนะ ถ้าเกิดมีปาฏิหาริย์น้องแมวของท่านกลับมาจริง อย่าลืมให้รางวัลกับเจ้าเหมียวยอดนักสืบตัวนั้นด้วยนะคะ 2. หม้อครอบหัวเรียกแมว วิธีนี้นะคะ อาจจะดูเป็นวิธีที่แปลกไปสักหน่อย แต่ว่าก็ต้องใช้ความกล้าสักนิด ถ้าคิดถึงน้อง โดยวิธีการก็คือว่าให้หาหม้อขนาดที่จะครอบหัวของท่านให้ได้มิดนะคะ จากนั้นก็ให้ไปยืนหน้าบ้าน เอาหม้อคลุมหัวให้มิด และตะโกนเรียกชื่อน้องแมว พร้อมกับบอกให้กลับบ้าน บอกแบบนี้หลายๆ ครั้ง อาจจะเจอตัวน้องแมวก็ได้ค่ะ วิธีที่ 3 ให้จุดธูป9ดอก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยตามหาน้อง วิธีการนี้นะคะ ต้องจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยตามหาน้องค่ะ วิธีการก็คือ ให้จุดธูป9ดอกหรือ 16 ดอกในบริเวณพื้นบ้าน เอามือลูบบนพื้นดิน แล้วกล่าวว่า ตาจ๋า ยายจ๋า อยู่ไหม จากนั้นให้คุณตอบเองว่า อยู่ แล้วกล่าวต่อว่า ถ้าตายายอยู่ที่นี่แล้ว ขอให้ช่วยลูกตามหาแมว จากนั้นให้คุณบอกชื่อลักษณะของแมวให้ชัดเจน ว่าได้หายออกไปจากบ้าน หรือที่ไหน ขอให้ท่านนำทางลูกเรากลับมา หรือดลใจให้เราไปพบเจอลูก ภายในกี่วันกี่เดือน ซึ่งวิธีนี้ให้บนด้วยพวงมาลัย มะพร้าวอ่อน มะขามเปียก1ปั้น หรือจะ1กิโลกรัม แล้วแต่เราจะสะดวก หากหาน้องแมวเจอแล้ว อย่าลืมแก้บนด้วยนะคะ วิธีที่ 4 อีกวิธีการหนึ่งก็เป็นการจุดธูป9ดอกเช่นเดียวกันค่ะ โดยวิธีการนี้ให้ท่านจุดธูป9ดอกกลางแจ้งบริเวณบ้าน และกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของแมวชื่อ ให้บอกชื่อแมวของท่าน ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง และเจ้ากรรมนายเวรของแมว เอ่ยชื่อแมวนะคะ ให้ช่วยเปิดทาง ให้กลับมายังที่อยู่ ภายใน 3 วัน 7 วัน และขอให้สัมภเวสีทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้ช่วยตามหา พร้อมทั้งเอ่ยชื่อแมว ให้กลับมายังบ้านเลขที่ ให้บอกที่อยู่ของบ้านที่น้องแมวอยู่นะคะ โดยวิธีนี้ให้บนด้วยไข่ต้ม 9 ฟอง เมื่อเสร็จแล้วให้ปักธูปลงดินและเช่นเดิมนะคะ ถ้าหากเจอน้องแมวจริง อย่าลืมแก้บนด้วยนะคะ หรืออาจจะใส่บาตรขอบคุณเจ้าที่เพิ่มเติมด้วยก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์และpantip.com เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน หากท่านกำลังตามหาน้องแมวน้องหมาอยู่ ก็ขอให้ได้พบและได้เจอน้องในเร็ววันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีประสบการณ์เดียวกัน หรือมีเคล็ดลับอื่นๆ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นวิทยาทานกันมานะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ